ฝรั่งยอดอ่อนมีสีดำมีสาเหตุมาจากอะไรวันนี้ผมจะมาอธิบายให้ฟังครับ สวัสดีครับวันนี้เรากลับมาพบกับรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับก็วันนี้เองหยิบคำถามจากคอมเมนต์ที่ของ YouTube มาเพื่อทำวิดีโอตอบคำถามให้กับสมาชิกนะครับ สมาชิกเขาถามมาว่ายอด ฝรั่งของเขาเนี่ย แตกยอดอ่อนอยู่ดีๆนะครับแล้วก็ พอมา 2-3 วันนะครับก็มีอาการที่เรียกว่า ยอดแห้งแล้วก็สีดำไปเลยนะครับแต่เขาก็ไปดูนะครับว่าอาการ ที่เขาพบเนี่ย ก็ไม่เจอสาเหตุแต่เจอว่ายอดฝรั่งของเขาไปแล้วเนี่ยมันเกิดเป็นสีดำไปแล้วก็เลยถามมาทาง ใต้วิดีโอนะครับว่ามันเกิดมาจากสาเหตุอะไรวันนี้ผมก็เลยมาแชร์ประเด็นนะครับที่ของผมเนี่ยก็มีคล้ายของเขาเหมือนกันแต่ไม่รู้ว่าจะตรงประเด็นหรือเปล่าแต่ก็อยากให้ คนที่ปลูกฝรั่งนะครับ สังเกตว่าถ้าหากเราพบอาการผิดปกติของยอดฝรั่งตรงนี้เราควรจะต้องรีบมาแก้ไขนะครับแล้วก็ป้องกันยอดฝรั่งต้นอื่นๆที่อาจจะเกิดนะครับวันนี้ของผมเองเจอยอดฝรั่งที่ คล้ายกับสมาชิกนะครับ มีอาการคือ ยอดเนี่ยเขาก็ แทงยอดอยู่ดีๆนะครับแล้วก็มีอาการใบเริ่มหงิกนะครับแล้วก็ยอดอ่อนทยอยเริ่มหงิกลงมานะครับไม่ได้เป็นแค่ยอดเดียวนะครับอย่างตัวนี้ ยอดนี้ก็เป็นเหมือนกันนะครับมันก็อยู่ดีๆมันก็จะหงิกงอลงมาแบบนี้นะครับนี่ แล้วก็อันนี้ก็เป็นนี่ครับ คราวนี้ก็น่าจะเป็นเหมือนที่สมาชิกเขาบอกเขาก็มาสังเกตเหมือนที่ผมบอกนะครับแต่อาจจะไม่ได้สังเกตลึก เท่ากับที่ผมจะอธิบายวันนี้คือ ในส่วนของยอดอ่อนนะครับหากเราพบกรณีแบบนี้นะครับให้รู้ได้เลยว่า เกิดจากกรณีแมลงปากดูดนะครับเข้ามาดูดกินน้ำเลี้ยงที่ ใบอ่อนของเรานะครับคราวนี้ผมมีวิธีการ ตัวเทียบให้เห็นนะครับแมลงปากดูดนี่คือดูดแต่น้ำเลี้ยงนะครับแต่แมลงปากกัดนี่คือจะกัดทำลายและจะทำให้ใบเราเนี่ยเกิดรอยแหว่งเช่นอย่างตรงนี้นะครับ นี่ครับอยู่ข้างๆอันนี้ยกตัวอย่างเป็นยอดมะม่วงครับนี่คือลักษณะของ แมลงที่เขาเรียกว่าแมลงปากกัดนะครับเนี่ยก็คือจะมีแมลงค่อมทองอยู่ข้างในตากล้องไม่รู้เห็นหรือเปล่ามันนอนจับคู่กันอยู่ครับ นี่ครับนี่คือเป็นแมลงปากกัดนี่คือแมลงค่อมทองหรือแมลงช้างนะครับ กัดกินยอดอ่อนมะม่วงอันนี้เขาเรียก แมลงปากกัดนะครับอันนี้ก็คือเรียกในส่วนของการเทียบให้ดูนะครับส่วนแมลงปากดูดแบบนี้ เวลาเรามาดูเราก็มาดูว่า มันไม่เจอแล้วว่า แมลงตัวนี้คือแมลงอะไรแต่ ผมสันนิษฐานได้ว่ามันจะเป็นพวกแมลงปากดูดที่จะเข้ามากัดกิน นะเขาเรียกว่ามาดูดกินน้ำเลี้ยงของยอดฝรั่งของเรานะครับเมื่อดูดกินไว้แล้วนะครับมันก็จะปล่อยบางทีมันก็จะปล่อยในเรื่องของไวรัสทิ้งไว้ นะครับแล้วก็น้ำเลี้ยงตรงไหนที่มันดูดกินไปนะครับมันจะเป็น สีดำๆแบบนี้สุดท้ายยอดจะค่อยๆแห้ง เหี่ยวไปนะครับเพราะว่ามันดูดกินน้ำเลี้ยงไปแล้วเนี่ยครับ อันนี้คือแห้งไปแล้ว ส่วนเราจะมาหาเนี่ยมันไม่เจอแล้วครับเพราะว่าตัวนี้มันมากินในช่วงกลางคืน เนี่ยนะครับเนี่ยกรอบไปแล้ว อันนี้น่าจะคล้ายเคสของ สมาชิกที่ถามมาคราวนี้ เรารู้แล้วว่ามันเป็นแมลงปากดูดแต่หน้าตามันเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ระบุหรือว่ามีตัวอย่างให้ดูนะครับคือแมลงปากดูดเนี่ยเมื่อกัด หรือดูดกินไปแล้วเนี่ยมันก็จะเรียกว่าสร้างความเสียหายไว้ให้กับฝรั่งเราอันกำจัดวิธีที่1นะครับที่ทำได้โดยมีจำนวนต้นไม่เยอะนะครับก็คือเราจะเลือก ยอดที่เป็น เขาเรียกว่ายอดแห้งนะครับแล้วคราวนี้เราตัวแมลงไม่เจอเราจะต้องตัดเอาไปทำลายนะครับเพราะว่าถ้าเราอาจจะเก็บไว้มันอาจจะมีไข่หรือตัวมันอยู่ในหลอดของ ยอดอ่อนของฝรั่งของเราดังนั้นนะครับผมก็จะแนะนำว่าถ้าหากพบว่า กรณีที่ว่าเราเจอเป็น ยอดที่เป็นเหี่ยวแห้งนะครับแล้วก็มีร่องรอยการดูดกินน้ำเลี้ยงไปแล้วนะครับแล้วก็ทำให้เป็น ยอดที่แห้งกรอบไปเนี่ย แนะนำว่านับลงมานะครับก็คือจากยอดสุดนะครับก็ประมาณ3คู่ใบแล้วก็ทำการตัดเอาออกไปนะครับเอาไปเผาไฟเอาไปตัดนะครับ แล้วส่วนยอดที่เหลือนะครับวิธีที่ เราจะต้องดูแลช่วงที่หลังจากเราตัดยอดไปแล้วนะครับก็คือต้องคอยมาดูแลนะครับสำหรับคนที่ ปลูกจำนวนต้นไม่เยอะนะครับต้องมาดูแลว่ามันยังกลับมาอีกไหมนะครับถ้ามันยังกลับมาเนี่ยเราต้องหาตัวให้เจอนะครับแต่ถ้าเอาแบบ ป้องกันไว้ สร้างความเหม็นๆให้มันก็คือใช้พวกน้ำส้มควันไม้ครับฉีด เขาเรียกว่าประมาณ1วันแล้วก็เว้น3วันแล้วก็ฉีดอีกนะครับเพื่อให้ยอดอ่อนของเราเนี่ยปลอดภัยไม่มีแมลงปากดูดมาดูดกินที่ยอดของฝรั่งของเรานะครับส่วนวิธีต่อมาก็คือวิธีที่เราจะต้องรักษาแบบป่าใหญ่ๆทำเพื่อการค้าและถ้าเกิดเราไม่จัดการนะครับยอดฝรั่งเราก็จะเสียหายโดยเราจะต้องมาดูที่เหมือนกันกับจำนวนต้นที่น้อยๆนะครับก็คือดูว่าถ้าหากยอดเสียหายปั๊บ เราทำการพ่นสารเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น พ่นเพื่อกำจัดพ่นเพื่อป้องกันเนี่ยจะใช้สารแค่ตัวเดียวกันนะครับโดยสารที่สามารถป้องกันได้ที่เรามีอยู่แล้วเราใช้มาตลอดก็คือคาร์บอริล85นะครับหรือเซฟวิน85ที่เรารู้จักกันดีนะครับต่อมาก็จะเป็นสารอะบาเมกตินที่เป็นกลุ่มสารที่มีส่วนผสมที่มีน้ำมันนะครับตัวนี้เองก็จะมีกลิ่นอยู่นะครับถ้าหากใครไม่ชอบกลิ่น ก็ใช้คาร์บอริล85นะครับในการพ่นก็ได้นะครับก็จะเป็นผงเอามาผสมน้ำนะครับ แล้วก็พ่นในช่วงเย็นหรือช่วงเช้าก็ได้แต่แมลงพวกนี้จะมาช่วงเย็นนะครับเพราะว่าจะมาดูดกินในช่วงมืดค่ำนะครับแล้วก็จะดูดกินน้ำเลี้ยงปล่อยพวกไวรัสต่างๆเข้าไปที่ต้นไม้ของเรานะครับก็จะทำให้ติดเป็นเชื้อราเป็นโรคที่ตามมาหลังจากแมลงพวกนี้เข้ามาดูดกินน้ำเลี้ยงนะครับ ก็คือกลุ่มสารที่ชื่อสารที่ผมบอกไป2สารก็คือคาร์บอริล85ก็ได้นะครับ แล้วก็อะบาเมกตินก็ได้ส่วนใครที่มีสารอิมิดาคลอพิดนะครับหรืออะซิทามิพิดที่เราเอาไปฉีดพ่นมะม่วงเนี่ยเราก็สามารถที่จะเอามาพ่นได้นะครับใช้ได้เหมือนกันสามารถป้องกันแมลงพวกนี้ที่จะเข้ามาทำลายยอดฝรั่งของเราได้นะครับดังนั้นถ้าหากเราเจอยอดแบบนี้ก็ให้รู้ได้เลยนะครับว่า ถูกแมลงปากดูดนะครับเข้ามาดูดกินน้ำเลี้ยงที่บริเวณปลายยอดของเราพอดูดกินน้ำเลี้ยงไปแล้วเนี่ยยอดของเรามันจะสูญเสียน้ำในเนื้อเยื่อไปนะครับพอมันเจอแดดยอดฝรั่งของเราเนี่ยก็จะแห้งลงก็จะทำให้เจ้าของเวลาเดินเข้าสวนมาเนี่ยก็จะเห็นว่ายอดฝรั่งจากยอดที่เป็น สดอยู่นะครับเมื่อไม่กี่วันพอเข้ามาดูอีกทีนึงนี่ยอดเราแห้งไปแล้วนะครับก็สาเหตุมาจากสาเหตุที่ผมอธิบายนะครับว่าแมลงพวกนี้มันจะเข้ามาดูดกินน้ำเลี้ยงก็จะทำให้ยอดฝรั่งของเราเสียหายดังนั้นการกำจัดทั้งวิธีแบบปลอดสารแล้วก็วิธีที่เป็นหลักที่เราต้องใช้ในเรื่องของการพ่นเพื่อกำจัดก็คือใช้สารที่ตรงตัวนะครับเพื่อกำจัดให้ตรงตัว ในการกำจัดก็ใช้สารตามที่ผมบอกนะครับก็จะสามารถยับยั้งนะครับป้องกันไม่ให้แมลงพวกนี้เข้ามาดูดกินน้ำเลี้ยงต้นฝรั่งของเราได้นะครับวันนี้ก็เอามาฝากกันประมาณนี้สำหรับ ยอดฝรั่งทำไม เขาเรียกว่ายอดแห้งไปหลังจากที่ยอดมันดีๆเนี่ยวันนี้ผมก็มาอธิบายสาเหตุ ความ เป็นมาของยอดฝรั่งที่มันเสียหายนะครับวันนี้ก็ ต้องขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับไม่ว่าจะเป็นสมาชิกเก่าหรือสมาชิกใหม่นะครับสมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามาติดตามรับชมรายการเราก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับเพื่อติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ทางสวนลีลาวดีจะนำมาฝากกันในครั้งถัดไปวันนี้ผมก็กล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ